โดนแล้วครับ โดนแล้วที่ผมตามหา
สวัสดีครับ โจปาเล็กครับ วันนี้ก็มาออกหมายเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาตามหาปลาบางชนิดนะครับ ซึ่งตอนเด็กๆผมได้ตกเป็นประจำเลยครับ แต่ปัจจุบันนี้หาที่ตกแหล่งน้ำตกยากนะครับ ก็มีน้องคนหนึ่งชี้เป้าให้นะครับ ก็เลยได้มีโอกาสมาลองนะครับ วันนี้ก็จะมาตกปลาอะไรเดี๋ยวพี่ๆนะนะคอยติดตามรับชมนะครับ ชุดอุปกรณ์วันนี้ผมก็จะเป็นชุดปลาเล็กของผมนะครับ ตะขอเล็กๆสายเล็กๆนะครับ จะเป็นทุ่นกุ้งครับ แล้วก็ สายเมนจะเป็นหกปอนด์สายหน้าสี่ปอนด์นะครับ ตกระยะคัน สามจุดหก ครับวันนี้ วิธีตกจะเป็นตกลอยนะครับ ส่วนใหญ่ที่ใช้จะเป็นไข่มดแดงนะครับ เดี๋ยวมาติดตามรับชมนะครับว่าผมจะมาตามหาปลาอะไรให้ท่านผู้ชมดูครับตัวแรกมาแล้วนะครับ แต่ยังไม่ใช่ตัวที่ตามหา เดี๋ยวดูติดตามชมตัวต่อไปครับ เดี๋ยวมาดูไม้นี้นะครับ จะเอาผมไหมผักมันติดเหรอ มาแล้วมาแล้วเอาละขึ้นแถวทุ่นเลย เอายัง
นี่ไง
โดน โดนโดน
อุ้ยตัวบักใหญ่
โดนแล้วครับ โดนแล้ว ที่ผมตามหา ผมปลานี่นะครับ ใจสวยๆเลย ปลาสลิดครับ ตามหามาตั้งแต่เมื่อวานนี้ ดูนะครับ
การใส่เหยื่อนะครับ
นี่นะครับ อันนี้ก็ตะตะขอของมารูเกียวนะครับ ศูนย์จุดสองห้า ผมก็ใส่เหยื่อลักษณะนี้นะครับ ลายก็จากทุ่นถึงเหยื่อประมาณคืบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มต่อเลยนะครับ โดนครับ
ใช่แน่นอน ใช่แน่นอน
ใช่ไหม
ใช่
เอาแผ่นกล้องหน่อย
วิ่งแบบนี้อ่ะไม่เหลือ
โอ้โหเข้าฝั่งครับ โอ้ย
วิ่งแบบนี้ไม่เหลือครับ
สวยงาม
โอเคหมายแล้วนะครับหนึ่งตัวนะครับ
ใสสวย สวยอีกตัวเลยครับ ไซส์เดิมเลย โอเคครับ สวยงาม ปิด ปิดแบบนี้ไม่รอดยาก แต่จะขอใหม่ได้เรื่องเลย โอ้โอ้โอ้
นะครับ ขออนุญาตปลดนะครับ เดี๋ยวดูตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวดูตัวต่อไปนะครับ
อืม
<laughs>
อ้าว
นี่ครับผม ไซส์มินิ
โอ้บอกแล้วพูด
ยิ่งกว่าปลานิลเล็ก
พูดไม่ทันขาดคำ หมาก็ยังตามมากิน นิ้วก้อยยังใหญ่กว่าเลยนะครับ ดุกหรือเปล่าวะ เอาดิ โอ้
นี่ไง
เดี๋ยวดูชมผลงานนะครับ
เอาอีกแล้วนะครับ โอ้โห ขนาดนี้
โดนครับโดนครับ
นี่ไง นี่ ไง
เติมมันกล้อง
นี่ไง
โดน
นี่ไง
โดน
โดนแล้วนะครับ
เชี่ย ตัวสวยๆครับ โดนครับ โดนแล้วครับ นี่นะครับ โดนครับโอ้ยโดนอีกแล้ว นี่นะครับปลาสลิด กินครับโอ้ยโดนครับ สวยตัวเลยนะครับ โดนครับ สวยๆตัวเลยครับ มันกลืนตัวหนึ่งนะครับ แล้วตอนนี้ชิ่งมันสั้นลง นิดนึง มันไม่กินเลยนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนใหม่ ให้ชิ่งยาวกว่า เปลี่ยนออกแค่ไม้แรกโดนเลยครับ ระแวงมากครับ โดนครับ โอ้โหปลาหมอ แต่ผมจะไม่เอานะครับปลาหมอผมปล่อยครับ โดนครับ สวยเลย นะครับ โอ้ย หลุด เอ้าไม่หลุดนะครับ ลูกปลาหมอ โอ้โหได้อีกแล้ว ตามชื่อช่องเลยนะครับ เล็กกว่านิ้วก้อยอีกนะครับ โดนครับ อืมโอ้โห สายใหญ่เลยนะครับ ตัวใหญ่สุดของวันนี้แล้วครับ มาจนได้ ตามอยู่นานนะครับ โอเค นี่ครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวจะกลับ ไปนับยอดให้นะครับ เดี๋ยวปลาหมอผมจะปล่อยนะครับ มีปลาหมออยู่สองตัวก่อนหน้านี้ครับ สามตัวครับ